ขออัญเชิญเทวานุภาพแห่งเทพยดาเจ้าทั้งหลาย ทั่วทั้งสกลจักรวาล อัญเชิญเสด็จมาสู่มณฑลสถาน อีกทั้งจะขออัญเชิญ ดวงพระวิญญาณ ของสมเด็จพระพี่นาง พระสุพรรณกัลยา หรือสุวรรณกัลยา พระโสธรเชษฐภคินี ในสมเด็จพระนเรศวรมหาราช หรือพระองค์ดำและสมเด็จพระเอกาทศรสหรือพระองค์ขาว และเป็นพระราชธิดาพระองค์ใหญ่ ในสมเด็จพระมหาธรรมราชาธิราช และพระวิสุทธิกษัตรี เพื่อที่จะได้ร่วมกันอนุโมทนาสาธุการในพิธีการอันเป็นมงคลนี้